เพื่อนๆ มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่กันไหม พอเริ่มเก็บทีไรเนี่ยแป๊บๆ เดี๋ยวก็หมดทุกทีเลย วันเนี้ยเรามาสร้างวินัยการออมกันเถอะ สำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่เนี่ย อยากจะแนะนำให้เริ่มต้นง่ายๆ 3 ข้อ ที่ทุกคนน่ะทำตามได้จริง ตามนี้ 1. ตั้งเป้าหมาย เอาตามที่เพื่อนๆน่ะต้องการเลย อาจจะเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ เพื่อของที่เราอยากได้ก่อนก็ได้ เช่น เก็บเงินไปคอนเสิร์ต หรือว่าเก็บเงินไปเที่ยวต่างจังหวัด เพราะว่าถ้าเราตั้งเป้าเล็กๆ แล้วเราทำได้อะเราก็จะมีกำลังใจในการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น โดยให้เราอะกำหนดจำนวนเงินให้ชัดเจนไปเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มีเวลาเก็บนานแค่ไหน 2. แยกบัญชีเงินเก็บ ใช้วิธีหักบัญชีอัตโนมัติเพื่อโอนเงินไปเก็บในบัญชีเงินเก็บ แยกให้ชัดเจน แล้วก็ลืมๆมันไปเลย ลองดูว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยต้องใช้เวลาเก็บเงินนานแค่ไหน ถ้าสัก 2 ปีเนี่ยเราก็อาจจะใช้บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีก็ได้ เป็นการฝากเท่าๆกันทุกเดือน สร้างวินัยการออมให้เราเนี่ยเป็นอย่างดีเลย 3. เก็บเหรียญ เวลาที่เราต้องใช้เงินสดซื้อของต่างๆ เนี่ยก็ให้ใช้แบงค์ และเมื่อไหร่ที่ได้เหรียญมา แล้วก็เก็บมาหยอดกระปุกที่บ้านทุกครั้ง คราวเนี้ยพอเริ่มเยอะขึ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยแคะกระปุกไปใช้ใช่ไหม แต่คราวเนี้ยก็ให้เปลี่ยนเป็นกระปุกแบบเปิดไม่ได้แทน ต้องทุบอย่างเดียว ให้คิดว่าตอนเนี้ยเรากำลังฝึกวินัย เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทำเป็นประจำจนเป็นนิสัย เหมือนแปรงฟันเหมือนกินข้าวอะที่เราทำทุกวัน คราวเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นสะกดจิตตัวเองว่าไม่แคะนะ ไม่แคะ ต้องเต็มก่อนเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อก่อนอ่ะเพื่อนๆอ่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องแคะกระปุกมาใช้ก่อน จะใช้กระปุกแบบเปิดได้ หรือเปิดไม่ได้ อันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย แค่ 3 ข้อนี้ก่อน ถ้าสร้างวินัยการออมได้แล้วเนี่ย เราอะเชื่อว่าเพื่อนๆ จะภูมิใจกับเงินเก็บก้อนแรก แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีก้อนต่อๆไปแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ